ที่ใช้กรรไกรกรรไกรตัดไหมอ่ะ
ใช้กรรไกรตัดไหมไปตัดเล็บเหรอคะ
เออกรรไกรที่เขาตัดทำหัตถการ
โอ้ ค่ะค่ะ เก่งอยู่นะคะฉีดยาก็ฉีดเองตัดก็ตัดเองเหรอคะพี่
อ่า ไม่กล้าให้คนอื่นทำให้กลัวเจ็บ
สุดยอดมาก มันถนัดอยู่ใช่ไหมคะ นิดนึงนะคะ
นี่แหละ
หนึ่งสองสาม อืม ปึ๊บ เสียงลุ้นคนข้างๆน่าจะลุ้นกว่าเจ้าของเล็บนะคะ อืม น่าจะโล่งอยู่นะคะคุณบู
ค่ะ โอ้ใหญ่ทั้งคู่
อืมสะออน